สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงประเทศเล็กๆ ที่หลายคนอาจไม่คุ้นหู แต่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจ นั่นก็คือสหภาพโคโมโรสครับ ประเทศนี้ตั้งอยู่ในมหาสมุทรอินเดีย มีหมู่เกาะเล็กๆ สี่เกาะหลัก รายล้อมไปด้วยน้ำทะเลสีคราม และธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ โคโมโรสไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งท่องเที่ยวสวยงาม แต่ยังมีประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่น่าค้นหาอีกมากมาย มาเริ่มกันที่ข้อมูลพื้นฐานก่อนนะครับ โคโมโรสใช้ภาษาอาหรับและภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการ ส่วนภาษาโคโมเรียน เป็นภาษาประจำชาติ พื้นที่ของประเทศมีขนาด หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ตารางกิโลเมตร ซึ่งเป็นประเทศที่เล็กมาก ๆ และมีจำนวนประชากรประมาณ แปดแสนห้าหมื่น คนในปี สองพันยี่สิบสี่ เมืองหลวงคือเมืองโมโรนี ที่ตั้งอยู่บนเกาะแกรนโคโมโร และประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนนีครับ ในด้านเศรษฐกิจ ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี ในปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ถือว่าค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับประเทศอื่น ๆ การส่งออกที่สำคัญของโคโมโรส คือ วานิลา กานพลู และกระดังงา ซึ่งเป็นสินค้าเกษตรที่สร้างรายได้หลักให้กับประเทศ นอกจากนี้ โคโมโรสยังเป็นประเทศที่มีอันดับความสุขของประชากรในลำดับที่ไม่สูงนัก และคุณภาพประชากรยังอยู่ในลำดับท้ายๆของโลก ซึ่งเป็นความท้าทายที่ประเทศกำลังเผชิญอยู่ครับ ประเทศนี้มีวันชาติในวันที่ หก กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันที่ได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ส่วนภูมิประเทศของโคโมโรสนั้นมีความพิเศษ เพราะเป็นหมู่เกาะภูเขาไฟที่มีพื้นผิวขรุขระและดินที่อุดมสมบูรณ์ ทางทิศตะวันตกติดกับฝั่งแผ่นดินใหญ่ของทวีปแอฟริกา และช่องแคบโมซัมบิก ส่วนทางทิศตะวันออกติดกับเกาะมายอตและมหาสมุทรอินเดีย ตอนนี้เรามาดูประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจกันบ้างครับ โคโมโรสมีภูมิหลังที่ยาวนาน ชื่อโคโมโรสมาจากคำว่าจาซาอีลอัลกอมรอในภาษาอาหรับ ซึ่งแปลว่าเกาะแห่งดวงจันทร์ โคโมโรสเคยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสมาก่อน แต่เหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ คือการได้รับเอกราชในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ภายใต้การนำของอาเหม็ดอับดัลลา ผู้เป็นผู้นำคนสำคัญ และประธานาธิบดีคนแรก แต่หลังจากนั้นประเทศต้องเผชิญกับการรัฐประหารที่เกิดขึ้นหลายครั้ง จนเป็นที่รู้จักในนาม ประเทศแห่งการรัฐประหาร ซึ่งส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและการพัฒนาของประเทศอย่างมาก ในด้านการเมืองการปกครอง โคโมโรสมีระบบการปกครองแบบสาธารณรัฐ โดยมีประธานาธิบดีเป็นผู้นำประเทศคนปัจจุบัน คือ อาซาลี อัสสุมานี ที่ได้เข้ามาบริหารประเทศตั้งแต่ปี สองพันสิบหก การปกครองของประเทศมีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งตามสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้น วัฒนธรรมและประเพณีของโคโมโรสมีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ มีการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมแอฟริกัน อาหรับ และมาลากาซีเข้าไว้ด้วยกัน สถาปัตยกรรมแบบอาหรับสามารถเห็นได้ทั่วไปตามเมืองต่างๆ ส่วนศิลปะการแกะสลักไม้และการทอผ้าก็เป็นที่รู้จักกันดีครับ ประเทศนี้มีจุดเด่นหลายอย่างที่น่าสนใจครับ ฉายา เกาะแห่งดวงจันทร์ ด้วยชื่อที่มีความหมายอันไพเราะทำให้โคโมโรสมีความน่าสนใจในตัวของมันเอง แหล่งผลิตเครื่องหอม เป็นประเทศที่ผลิตเครื่องหอมจากธรรมชาติมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก จากการปลูกกระดังงา ประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่ไม่เหมือนใคร การรัฐประหารที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง เป็นประเด็นที่สร้างความแตกต่างให้กับประวัติศาสตร์ของประเทศนี้อย่างมาก ธรรมชาติที่สวยงาม มีภูเขาไฟ ป่าไม้เขียวชอุ่ม และชายหาดที่ยังคงความบริสุทธิ์ ความหลากหลายทางวัฒนธรรม มีการผสมผสานของวัฒนธรรมที่น่าสนใจและเป็นเอกลักษณ์ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของสหภาพโคโมโรส ประเทศเล็ก ๆ ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจ หากมีโอกาสก็อยากให้ทุกคนได้ลองศึกษาและทำความรู้จักกับประเทศนี้ให้มากขึ้นนะครับ วันนี้ผมขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ